I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ 6 เหตุผลนะครับที่ลิเวอร์พูลไม่ต้องซื้อกองกลางในตลาดซัมเมอร์ หลังจากการคว้า3ดาวรุ่งอย่างฟาบิโอ คาร์วัลโย ดาร์วิน นูนเยส และคาวิน แรมซี่มาร่วมทีมได้ตั้งแต่เนิ่นๆดูเหมือนว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลจะยังคงรู้สึกไม่ค่อยเชื่อมั่นเท่าไหร่ว่าทีมจะยังอยู่ในระดับเดิมที่ลุ้น4แชมป์เหมือนฤดูกาลก่อนได้ นั่นเป็นเพราะในแผงมิดฟิลด์ยังไม่มีนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพแต่อย่างใด เสียงเรียกร้องให้หากองกลางดีๆสักคนเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อต่อกรกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกลับคืนมาดังขึ้นเป็นระยะ ตัวเลือกต่างๆถูกโยงเข้ามาอย่างไม่ขาดสายไม่ว่าจะเป็นนักเตะเก่าอย่างจอร์จินโญ่ วานดุมหรือนิโคลา บอเรล่าห้องเครื่องชั้นดีของอินเตอร์มิลานแต่สุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่มีความเคลื่อนไหวจากเจอร์เก้นคล็อปและทีมงาน มีแนวโน้มสูงมากนะครับที่นายใหญ่ชาวเยอรมันจะยังคงใช้นักเตะชุดเดิมที่มีอยู่ในมือโดยมี3แข้งตัวหลักอย่างจอร์แดน แฮนเดอร์สัน ฟาบินโญและติอาโก อัลคันตาราบวกกับแบ็กอัพชั้นดีอย่างนาบีเกตาอเล็ก อ็อกเล็กเชมเลน เคอร์ติส โจน ฮาวิเอเลียต ไทเลอร์ มอร์ตัน และเจมส์ มิลเนอร์คอยสลับสับเปลี่ยนตามแต่สถานการณ์เหมือนเช่นที่เคยเกิดขึ้นเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แฟนบอลอาจจะมีคำถามว่าแค่นี้จะพอจริงหรือแต่เชื่อเถอะว่าเจอร์เก้นคล็อปอาจจะให้คำตอบมาแล้วว่าทำไมลิเวอร์พูลจึงไม่ต้องการกองกลางมาเพิ่มเติมในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะรอบนี้ 1. ที่เด็ดจากฟาบิโอ คาวาโย คาวาโยคือนักเตะดาวรุ่งที่เจอร์เก้นคล็อปหมายที่จะเซ็นสัญญามาร่วมทีมตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมแต่ด้วยข้อติดขัดเรื่องเอกสารจึงทำให้ต้องพลาดคว้าตัวไปก่อนที่จะมาตกลงกันใหม่หลังจากนั้นอีกไม่กี่เดือนต่อมาหลายคนมองว่านี่คือตัวแทนของฟิลิเป้ คูตินโญ่หรือนักเตะหมายเลข10ที่ลิเวอร์พูลตามหามานานแต่ว่ากันว่าทางทีมงานสตาฟโค้ชต้องการจับเขามาเล่นในตำแหน่งกองกลางเพื่อเติมเต็มในระบบ 4-3-3 ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันมากกว่า 10 ประตูกับ8แอสซิสต์ที่ทำให้ฟูลแลมทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพจนสามารถพาทีมคว้าแชมป์และเลื่อนชั้นสู่ลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จนั่นเป็นสิ่งที่การันตีได้ว่าเราจะได้เห็นดาวเตะเลือดโปรตุเกสรายนี้ได้มีโอกาสลงสนามในทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงอย่างแน่นอนซึ่งอาจไม่ใช่ในฐานะเพลย์เมเกอร์หมายเลข10ด้วยนะฮะ 2. ได้เวลาโจนเอเลียต แฟนบอลมักจะลืมไปแล้วว่าเคอร์ติส โจนมีอายุเพียงแค่ 21 ปีในขณะที่ฮาวิเอเลียตเพิ่งจะมีอายุ 19 ปีเท่านั้นซึ่งทั้งคู่ยังมีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้าในฤดูกาลหน้า จริงๆอยู่นะครับดาวรุ่งทั้งสองรายถูกวางเอาไว้เป็นแบ็กอัพพวกพี่ๆมาตั้งแต่ซีซั่นก่อน เพื่อเป็นการปูทางเพื่อให้พวกเขาก้าวเข้าสู่การเป็น 11 ตัวจริงในอนาคตแถมยังเป็นตัวเลือกก่อนอเล็ก ออกเล็กชมเลนด้วยซ้ำแต่ด้วยอาการบาดเจ็บทำให้ไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมออย่างที่ควรจะเป็น เด็กทั้งสองคนจึงไม่ได้โชว์ของที่มีอยู่ในตัวสักเท่าไหร่ แต่การที่ไม่มีมิดฟิลด์คนไหนเดินเข้ามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์และน่าจะทำให้พวกเขากลับมามีโอกาสพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง และเราจะได้เห็นทั้งคู่ลงสนามมากกว่าเดิมอย่างแน่นอน 3. โอกาสสุดท้ายของดีออก น่าเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันที่อเล็ก อ็อกเลดแชมเบอร์เลนจะได้โอกาสอีกครั้งในฤดูกาลหน้า ซึ่งจะเป็นปีสุดท้ายในสัญญาฉบับปัจจุบันของเขา หลังจากที่มีการประกาศออกมาว่าจะไม่มีการเลหลังออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ เหตุผลหนึ่งที่เจอร์เกนคล็อปเลือกเก็บแข้งในวัย 29 ปีเอาไว้ เนื่องจากการพลาดคว้าตัวซูอามานีไปให้กับเรอัลมาดริดพร้อมกับโปรเจกต์ที่จะดึงจูดเบลลิงแฮมมาเสริมทัพในฤดูกาลหน้า ทำให้โอกาสนะครับยังคงเป็นของแข้งชาวผู้ดีรายนี้อยู่ แม้ว่าเมื่อซีซั่นก่อนดีออกจะไม่ได้ลงเล่นเลยนับตั้งแต่เกมที่เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ในศึก FA คัพเมื่อเดือนมีนาคม แต่เขาก็ยังมีผลงานในช่วงต้นฤดูกาลที่เข้าตาอยู่บ้าง โดยเฉพาะในเดือนมกราคมที่ตอนที่ทีมไม่มีทั้งนาบีเกตาโมเมดซาลาและซาดิโอมาเน่ที่ไปเล่นฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นผลงานตัวนี้เพียงพอที่จะทำให้เจอร์เกนคล็อปต้องการเก็บอเล็ก อ็อกเลดแชมเบอร์เลนเอาไว้ และให้โอกาสเขาอีกฤดูกาลซึ่งก็ต้องรอลุ้นกันว่าเจ้าตัวจะทำได้ดีหรือไม่ 4. จูดเบลลิงแฮมโปรเจกต์แห่งอนาคตลิเวอร์พูลนะครับมีประสบการณ์ในการเฝ้ารอนักเตะที่พวกเขาต้องการอย่างจริงจังมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในรายของเวอร์กิล ฟานไดค์ อาลิสันเบเกอร์ และอิบราฮิมาโกนาเต้ และรายต่อไปมีสิทธิ์ที่จะเป็นจูดเบลลิงแฮมกองกลางดาวรุ่งพุ่งแรงของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ทีมเสือเหลืองยังไม่พร้อมที่จะปล่อยแข้งคนสำคัญของพวกเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ หลังจากที่เสียเออร์ลิง บราวท์ฮาแลนด์ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ดังนั้นลิเวอร์พูลจึงต้องรออีกหนึ่งซีซั่นแต่ถ้าทนไม่ไหวอยากได้นะตอนนี้พวกเขาก็ต้องหาเงินมาจ่ายในระดับ 100 ล้านปอนด์ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องถนัดของลิเวอร์พูล เจอร์เก้นคล็อปวางแผนเอาไว้เรียบร้อยว่าในการเซ็นสัญญากับจูดเบลลิงแฮมในซัมเมอร์หน้าโดยเชื่อว่านักเตะรายนี้ก็คือทายาทที่จะเข้ามาสืบทอดตำแหน่งกองกลางของจอร์แดนแฮนเดอร์สันที่กำลังโรยลาแต่ด้วยอายุเพียงแค่ 19 ปีและสไตล์การเล่นที่เข้ากับแท็กติกของเจ้านายใหญ่เชโนมัน นี่จึงเป็นโปรเจกต์แห่งอนาคตที่พวกเขาเต็มใจจะรอนะฮะ 5. ระบบการเล่นที่เปลี่ยนแปลง การได้ดาร์วิน นูนเยสเข้ามาเสริมทัพทำให้มีการพูดถึงการกลับมาใช้ระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมตอนที่เจอร์เก้นคล็อปเข้ามาคุมทีมใหม่ๆและนั่นอาจจะทำให้เหลือมิดฟิลด์ในสนามเพียงแค่2รายเท่านั้น ระบบนี้นอกจากจะเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อแข้งชาวอุรุกวัยแล้ว ยังเป็นประโยชน์ต่อฟาบิโอ คาวาโยที่คุ้นเคยกับแผนการเล่นแบบนี้เป็นอย่างดีเมื่อตอนเล่นให้กับทีมฟูลแลม และมีโอกาสที่จะลงสนามประสานงานกับโมเมดซาลาห์ในแผนเกมรุก3คนหลังก่อนหน้าตัวเป้าอีกด้วยแถมเคอร์ติส โจนส์และฮาวิเอเลียตอาจจะได้ลงเล่นในเกมรุกตามที่ตัวเองถนัดมากกว่าเดิมในขณะที่ตรงกลางโควต้าจะเหลือแค่2ที่นั่งซึ่งตัวเลือกที่มีอยู่ในมือก็เหลือเฟือก็ไม่จำเป็นจะต้องหาใครมาเพิ่มเติมแต่อย่างใด 6. เซอร์ไพรส์จากคาวินแรมซี่ การได้ตัวคาวินแรมซี่เข้ามาร่วมทีมอาจจะมองผลว่านี่คือ backup ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ หากแต่เจ้าหนูชาวสกอตแลนด์รายนี้ไม่ได้มีดีแค่แบ็คขวาเท่านั้นนะครับ โดยจากบทสัมภาษณ์ตอนเปิดตัวกับลิเวอร์พูลดาวรุ่งในวัย 18 ปี แอบเกริ่นเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจจริงๆ ว่าเขาสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งเหมือนกัน ไม่ใช่แค่การเป็นฟูลแบ็กเพียงอย่างเดียว ผมสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง ผมคิดว่าตัวเองค่อนข้างที่จะครองบอลได้ดี หาช่องในการผ่านบอลได้ และยังยิงไกลได้ดีด้วย ผมสามารถเล่นเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์แบ็คขวา ปีกขวา หรือตรงไหนก็ได้ แรมซี่ระบุ ไม่แน่นะครับว่าเหตุผลของการดึงตัวนักเตะดีกรีดาวรุ่งของสกอตติชพรีเมียร์ลีก มาร่วมทีมนั้นอาจจะมีอะไรมากกว่าในการเล่นในตำแหน่งเกมรับก็เป็นไปได้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
They come from the heart.